สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านก็มีสินค้าดีๆมาแนะนำนะครับผม เป็นเครื่องหยอดข้าวนะครับใส่รถไถนาเดินตามนะครับ นี่ครับด้านหลัง เดี๋ยวไปชมสินค้ากันนะครับ นี่นะครับ เครื่องหยอดข้าวใส่รถไถนาเดินตามนะครับรุ่นนี้เป็น4 แถว6 แถวขา จานคู่ลูกปืนนะครับนี่นะครับ ขาจานลูกปืนนะครับ เดี๋ยวมาดู4 แถวก่อนนะครับผม4 แถวก็หน้ากว้างอยู่ที่1 เมตรนะครับรุ่นนี้1 เมตรนะครับระหว่างขานะครับระหว่างห่างของขาจะอยู่ที่30 เซนนะครับที่เขาตั้งมาให้นะครับ30 เซน นี่ครับ30 เซนนะครับ ความสูงจากพื้นนะครับ จากพื้นถึงจานถึงคานตรงนี้ครับประมาณ40 เซนนะครับจากพื้นนะครับ ถึงคานประมาณ40 เซนนะครับ จานแหวกตัวนี้ ลูกปืนนี่ ขนาด10 นิ้วนะครับ ของเดินตามนี่ขนาด10 นิ้วนะครับ นะครับ10 นิ้วนะครับผม มาดูด้านในนะครับ ตัวนี้มี ทดลองข้าวให้ลูกค้าดูด้วยนะครับตัวนี้ มีเศษข้าวติดด้วยนะครับ นี่เจาะมา4 รูนะครับ ข้าวนี่ ถังข้าวนี่ใส่ได้ประมาณ10 กิโลนะครับตัวนี้ ข้าวลงเป็นหลุมเป็นกอนะครับลงเป็นหลุมเป็นกอห่างประมาณ25-30 เซนนะครับ25-30 เซนนะครับ จานนี้เจาะมา4 หุนนะครับตัวนี้4 หุนนะครับ4 หุน ตัวนี้ก็จะมี ที่ปล่อยข้าวด้วยนะครับปล่อยข้าวตัวนี้ นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นเบรกนะครับเบรก ตัวนี้เป็นขากบนะครับขากบคือข้าวลงตรงนี้นะครับ ขากบก็จะไปกบดินให้ไปกบข้าวนะครับตัวนี้ นะครับ ตัว4 แถวนี้ จานลูกปืนนะครับราคา 12,000 บาทนะครับ 12,000 บาท ยังไม่รวมส่งนะครับก็ จะมีจานแถมให้อีก1 ชุดนะครับจานแถมก็จะเป็นจาน ลงข้าวลงแบบถี่นะครับลงถี่กว่าเดิมนะครับ ประมาณ5 เซน10 เซนนะครับลงถี่กว่าเดิมนะครับจานแถม1 ชุดนะครับราคา 12,000 นะครับ ส่วน6 แถวตัวนี้นะครับ6 แถว 6 แถว ลูกปืนนะครับจานคู่ลูกปืน เดินตามนะครับหน้ากว้าง1 เมตร 30 1 เมตร 30ระหว่างห่างของขาจะอยู่ที่25 เซนนะครับ25 เซนนะครับ ความสูงจากพื้นก็เหมือนเท่ากันนะครับ40 เซนนะครับ40 เซน จานแหวกขนาด10 นิ้วนะครับ10 นิ้วนะครับ10 นิ้วนะครับ ข้าวลงเป็นหลุมเป็นกอเหมือนกันครับ ข้าวจะลงประมาณ20 25ถึง30เซนนะครับ25ถึง30เซนถังข้าวก็นี่ประมาณ10กิโลนะครับที่ใส่ได้นะครับ จานเจาะมา4หุ่นนะครับ จานแถม1ชุดนะครับจานแถมให้1ชุดแบบโรยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มีที่ปล่อยข้าวเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขากบ ดินให้ไปกบข้าวอีกรอบนะครับ กงจักรนี้ก็ทำขึ้นมาใหม่นะครับมีตัว เหล็กค้ำด้วยครับไม่ให้กงจักรมันเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวานึงรุ่นเก่าจะไม่มีนะครับรุ่นเก่าจะไม่มีตรงนี้แต่รุ่นใหม่มีนะครับตัวนี้ ก็เป็นเบรกครับ นี่ครับ ส่วนราคาตัวนี้ก็ 14,000 บาทนะครับ 14,000 บาทไม่รวมส่งนะครับ ร้านนี้ส่งได้ทั่วไทยนะครับ ทั่วไทยเลยทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับผม ทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับค้าท่านไหนสนใจนะครับเครื่องหยอดข้าวนะครับ ใส่รถไถนาเดินตามนะครับผม ก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 นะครับ 062-754-5665 094-469-9224 นะครับผม โทรมาสั่งได้นะครับส่งได้ทั่วไทยนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับผม ค่าจัดส่งก็แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่จังหวัดนะครับแล้วแต่ภาคครับผมประมาณนี้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ